สรุปเต็มแบตหมดจริงปะ
อะไรนะครับ
เต็มแบตหมดจริง
ไม่น่าได้นะ
หก
ไม่มีเลย
และแล้วเราก็ได้กลับมา
อ่ะเด็กๆมาทักทายทุกคนหน่อย
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
สวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรครับ
KengHarit ครับผม
เราเก่งน้ำปิง วันนี้มาเป็นคู่แล้วจ้า
<laughs> ครับผม
อ่ะวันนี้มาร่วมเดินแบบเนาะโชว์ของเลเชอร์เป็นยังไงบ้างคะโชว์ที่จบไปเลย
ครับ อืม
เอาน้ำปิงก่อนละกัน เพราะว่าเป็นการ
อ่า โอเค โอเคก็
ครับ
ส่วนนะคะ ส่วนของน้ำปิงเนี่ย เมื่อวานเรามาส่งกำลังใจให้กับพี่ชายเราเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาก็ได้เดินแบบโชว์ที่ใหญ่เหมือนกันอะไรเงี้ย แล้ววันนี้ก็เอาจริงๆเป็นครั้งแรกของน้ำปิงเลยที่ได้เดินใน BIFW นะครับ Bangkok International Fashion Week ซึ่งก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ มีความตื่นเต้นนิดหน่อย แล้วก็มีความภูมิใจในตัวเองนิดๆ แล้วก็ชมตัวเองไปแล้วว่าเก่งมาก เพราะว่ามันเป็นโชว์ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราได้รับเกียรติให้เดินแบบในช่วงแรกๆด้วย แล้วก็ได้รับเกียรติจากทางพี่นัทนะครับ
ครับ
แล้วก็ทาง Leisure Project ที่ร่วมมือกับทาง Citizen นะครับ ได้ทำโชว์นี้มา
ครับ
ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่พิเศษมากๆ เป็นการใช้เรียกได้ว่าตัวนาฬิกาที่มีความทันสมัยสวยงามมาแมทช์เข้ากับชุดที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรชุดที่วัยรุ่นเขาอยากใส่กันนะครับ
ครับ
Gen Z เขาอยากใส่ มันก็ยิ่งเข้ากัน
ใช่
เมื่อกี้ชมตัวเองไปแล้วพี่เก่งชมหรือยังน้ำปิงชมตัวเองไปแล้วพี่เก่งชมน้ำปิงหรือยัง
ไม่เมื่อวานเห็นผ่านไทม์ไลน์ผ่านผ่านตาแบบเบาๆว่าใครพูดอะไรนะน้ำปิงเก่งว่าอะไรสักอย่างจริงหรือเปล่าครับเนี่ยไหนอันนี้คือมันเกิดขึ้นจริงหรือว่าเมื่อคืนแค่ฝันไปแล้วมันนิมิตขึ้นมา
<laughs> ได้ฟังหรือยัง
ฟังฟังสัมภาษณ์ตลอด
ถ้าฟังก็น่าจะรู้แล้ว
เอาเรื่องจริงเหรอครับเอาว่านี่คิดว่านิมิตฝันไปไหนถ้าอยากได้ยินอ๋อโอเคไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเขาโกรธ
เอ้า
อ่ะพี่เก่งอ่ะวันนี้เดินเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเมื่อวานเลยครับ ก็เอ่อวันนี้ได้เดินของทาง Leisure Project นะครับ Presented by อ่า
Citizen
Citizen นะครับ ก็เป็นแบรนด์นะครับเสื้อผ้าแล้วก็แบรนด์นาฬิกาที่ที่เก่งเคยร่วมร่วมงานอยู่แล้วนะครับ ประจำเลยแล้วก็ดีใจที่วันนี้ได้มานำเสนอคอลเลคชันใหม่นะครับ
ครับ
แบรนด์ใหม่แล้วก็ตัวนาฬิกาด้วยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกคนได้ได้ดูกันนะครับ อย่างตัวนาฬิกานะครับ Citizen ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดู เป็นแบรนด์นาฬิกาที่รู้สึกว่ามีความเอ่อ
Luxury ไหมครับ
luxury quiet luxury รู้สึกว่า
อ่าเคย Luxury
เรียบแล้วก็มันมันมันดูแพงมากๆเลย
คือมัน expensive ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ได้ดูกัน
อ่า
ส่วน Leisure ก็เป็นอีกคอลเลคชันหนึ่งที่รู้สึกว่าน่าสนใจมี detail
interesting interesting
ครับ interesting ครับ น่า น่าสนใจเพราะว่ามีหลากหลาย detail เยอะมากเนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ย
อ่า อ่า
ครับ
เวลาเวลาเขาเขาอยู่เฉยๆเขาจะหุบ เวลาเราชอบไปเดินเราก็ต้องนี่นี่
อ่าช่วยจัดให้น้อง
แบออกอะไรแบบเนี้ยอ่าช่วยจัดช่วยจัดช่วยจัด
เพราะฉะนั้นก็ Leisure Collection นี้นะครับใครที่ซื้อไปแล้วใส่คนเดียวก็อาจจะต้องแบบว่าเหนื่อยนิดนึงนะครับก็อาจจะต้อง
ครับ อ่
เอ
แบบ
า
หาเพื่อนหาพี่หาน้องมาช่วยใส่
อ
เพราะว่าบางทีแบบดอกไม้มันต้องแบบเออช่วยจัดดอกไม้อะไร
ช่วยจัดดอกไม้ อ่
ไม่เหมือนน้ำ
อย่างเงี้ย
า
ปิงที่มีคนช่วยจัดอยู่แล้ว
มีครับ
ครับ
มีคนช่วยจัดอยู่แล้ว
เป็นพี่สไตลิสต์ครับช่วยจัดก็มี
เป็นอีกเป็นอีกกิมมิกหนึ่งที่น่าสนใจ
อืมก็คือซื้อไปต้องหาคนจัดให้ด้วย
ครับผม
ครับ
ก็ใช่ฮะ
อ่าแล้วนี่ที่ในแบบนี่เขาเดินแบบมาแบบหลายโชว์แล้วอะไรเงี้ยเขามีแบบแนะนำแบบให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำอะไรบ้าง
จริงๆ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าน้ำปิงก็ค่อนข้างแบบกดดันนิดหน่อย เราก็เลยถามเขาว่าพี่เก่งครับ ถ้าน้ำปิงไปถึงที่ปลายรันเวย์เนี่ยน้ำปิงจะทำท่าไหนดี
เออ
เขาก็บอกว่า
แล้วแล้วท่าไหนท่าไหน
เขาทำท่าไหน
ทำตามสไตล์น้ำปิงเลย
อ่า
น้ำปิงก็เลยบอกว่างั้นน้ำปิงทำท่านี้ได้ไหม แล้วก็ขายนาฬิกาเขาบอกว่าทำเลยพี่ว่าดีแล้วเราไวรัลแน่นอน
ได้นะ ดี
เราก็เลยงงว่าเอ๊ะมันดีจริงแล้วเขาหรืออะไรหรือเขาไม่ห้ามเราอะไร
ไม่
แล้วเราได้
เพราะว่าเรา
<laughs>
ทำไหมเราได้ทำไหม
ทำอะไรก็ดีหรือเปล่า
เออ
ก็คิดว่าตอนแรกอาจจะอยากจะลองทำแต่คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่า กลัวเขาอายคนที่เรามันมันนี้มาด้วยกันก็เลยแบบโอเคงั้นปกติไปบ้างก็ได้ ใช่ไหมอายไหม
ครับไม่อายฮะ
ถ้าเกิดทำให้จริง
ไม่อายก็เมื่อเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าปิงทำท่าเนี้ยพี่ก็จะทำท่านี้
เออ
ๆ อ๋อคือเราให้น้องทำ
นี่
แล้วสรุปได้ทำไหมคะสรุป
ก่อน
ครับ
ได้ทำไหมคะทั้งคู่ได้ทำไหมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอะ
ไม่ได้ท
กลัวกลัวอาย <laughs> ครับผม
<laughs> สุดท้ายอ่ะ
ำคนเยอะครับอายเขา
เออ
อ่าฮะ
เออ ครับ
ก็เรียกว่าแต่ว่าได้เดินแบบเป็นแบบโชว์ใหญ่
ครับ
ครับ
เออของปีเลยอะไรเงี้ยติดตกติดใจยังไงแบบว่าเราลองฝากไหมที่ในแบบกับน้องในแบบ
ครับก็ขอฝากด้วยนะครับ Bangkok International Fashion Week สองพันยี่สิบสี่ นะครับบอกเลยว่าวันนี้เรามาในนามของ Leisure Project
ครับ
อ่า Presented by Citizen นะครับก็อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูกันนะครับมีหลากหลายคอลเลคชันให้เราได้เลือกนะครับส่วนภาพบรรยากาศงานเราก็สามารถเข้าไปดูในแท็กของของงานได้ครับ
Citizen ใช่ครับ ก็รู้สึกว่างานนี้เป็นอีกงานหนึ่งเนาะที่ทำให้วงการแฟชั่นในไทยแบบว่ามีเขาเรียกอะไรมีกำลังใจในการที่จะผลิตงานแล้วก็นำมาเสนอให้กับสังคมไทยแล้วก็ผู้บริโภคที่เป็นคนไทย
ครับ ครับ
ก็อยากให้คนไทยหลาย ๆ คนทั้งวัยรุ่นทั้งวัยทำงานแล้วก็ทุกๆวัยเลยนะครับช่วยกันสนับสนุนในเรื่องของไทยดีไซเนอร์เนาะที่ตอนนี้พวกเราก็พัฒนากันไปเรื่อยๆพี่ๆดีไซเนอร์หลาย
ครับ ใช่ ครับ
ๆ คนก็คือแบบไม่หยุดพัฒนาจริงๆเรียกได้ว่าผลักดันแบรนด์ไทย
ครับ
ซึ่งขึ้นไปสู่ระดับ global ได้แล้วก็
ใช่ใช่
ความแฟชั่นไทยนี่แหละมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ที่น่าจะสร้างกำไรให้ประเทศไทยได้เยอะ ถ้าเกิดว่าพวกเราเริ่มสนับสนุนกันเองในประเทศไทยก่อนก็จะดีมากๆเลย
ใช่
เอาฝากผลงานของพวกเรานิดนึงค่ะเก่งน้ำปิงเนาะได้ข่าวว่าปล่อยเพลงไปเพลงรัก
ครับ
อ่า
cover เพลงครับผมชื่อว่าพบรักครับของพี่อิงค์วรันธรครับเป็น
เพลงอะไรครับ
cover เพลงคู่เพลงแรกเลยมั้ยใช่ไหมเพลงแรกเลยนะครับก็ตื่นเต้นไม่คือเราคิดภาพไม่ออกว่าเวลาเสียงของเราสองคนมาอยู่ด้วยกันอ่ะเราจะนำเสนอออกมายังไงอะไรแบบเนี้ยแล้วอย่างที่ผมบอกว่าน้องเป็นคนที่พัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เราเห็นถึงจุดนั้นที่ที่น้องพัฒนาขึ้นอย่างลายประสานอะไรแบบเนี้ยน้ำปิงแบบทำได้ดีมากเลยทั้งที่ตัวเก่งทำไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ย
เพลงแรกเพลงแรกครับ ใช่ใช่ใช่ ทำได
เก่งก็ยังเก่งก็ยังอึ้งอยู่เหมือนกันว่าแบบโอ้ยน้องเก่งมากเลย
้ แต่จริงๆตั้งแต่ process ที่เราเลือกเพลงหรือว่าคิดลายประสานอะไรเงี้ยครับเราก็ช่วยกันมาตลอดเนาะแบบช่วยกันดีไซน์อะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
ตัวน้ำปิงเองที่อยู่ตรงนี้เนาะเราก็รู้สึกว่าเราเขาเรียกว่าอะไร inspire กันและกัน
ครับ
มากๆเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราก็อยากจะดีขึ้นในทุกๆวันทั้งคู่เนาะส่วนหนึ่งที่น้ำปิงได้จากพี่เก่งก็คือรู้สึกว่าเขาอ่ะชอบการร้องเพลงแล้วก็เราอยู่กับเขาเยอะๆแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการร้องเพลงมันก็เป็นเรื่องน่าสนุกดีอะไรเงี้ยเขาก็สอนเราบ้างแนะนำเราบ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
จนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าเออชอบร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างอย่างการมีเพลงนี้ขึ้นมาก็เป็นอีก progress ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็เป็นประสบการณ์แหละที่ทำให้เราแบบกล้าที่จะร้องอะไรเงี้ยมันก็ยังไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแบบมันไม่ใช่เวอร์ชันที่ดีที่สุดหรอกแต่มันเป็นเวอร์ชันที่เราภูมิใจที่สุดแล้วที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะครับใน
ครับ ครับ อ่า ครับ
YouTube ดูมันดิทีวีเนาะก็กดฟังพบรักนะครับได้ทุกเช้ากลางวันเย็นสายบ่ายเย็นก่อนนอนอาบน้ำ
ใช่ เปิดได้เลยเปิดไว้ได้เลย
ขับรถ หรือตอนนี้ดูสัมภาษณ์อยู่ก็เปิดเพลงไปด้วยก็ได้นะครับใช่ก็ได้หมดเลย
อ่า ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบั
ะ
บ
คุณครับพี่พี
เหนื่อยยัง
กล้องไหนอ๋อขอโทษครับ
เก่งน้ำปิง bye bye ไลฟ์ให้หน่อย bye bye ไลฟ์ค่ะ
มาทางขวาก็ได้จ้า
เก่งน้ำปิงลูกขอกล้องนี้หน่อยนะคะโอเคครับพี่เก่งหันมาหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสอง
ขวาอีกทีค่ะขวา
ขอบคุณค่ะ